คู่รักที่คิดจะหย่าแยกทาง และเข้าใจผิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัท เพราะฉะนั้นบริษัทเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม หรือเป็นสินสมรสที่จะต้องแบ่งครึ่ง ท่านเข้าใจผิดนะครับ ทรัพย์สินของคู่รักคือหุ้นในบริษัท ทรัพย์สินของบริษัทเป็นของบริษัทไม่ใช่ของผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นทรัพย์สินของบริษัทไม่ใช่สินสมรสแบ่งไม่ได้ เงินที่จะได้จากบริษัทเพียงอย่างเดียวคือเงินปันผล หากไม่มีการปันผล ก็ไม่ได้สินสมรสในส่วนของเงินปันผลมา หุ้นเป็นสินสมรสสามารถแบ่งได้ สิ่งที่ต้องระวัง หุ้นเสียงข้างมากสามารถเปลี่ยนกรรมการได้ หุ้นถูกแบ่งกลายเป็นสินสมรสของอีกฝ่ายหนึ่ง บริษัทมีแผลความผิดแตกต่างกันมากมาย เงินกู้ยืมเงินนอกระบบ เอาเงินออกไปโดยการยักยอกเนื่องจากเป็นธุรกิจครอบครัว กำไรสะสมไม่มีอยู่จริง กรรมการบางคนกู้ยืมเงินไป สินค้าคงเหลือไม่มี และอื่นๆอีกมากมาย จากการเจรจากันไม่จบในการหย่าแยกทาง ทำให้หุ้นถูกแบ่งเป็นสินสมรสและเข้ามาในสถานะเป็นผู้ถือหุ้น ที่อาจจะฟ้องความผิดต่างๆได้ โดยเฉพาะมักไม่เคยมีประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี ใครเซ็นงบอยู่ทุกวันนี้ท่านเสี่ยงแจ้งความเท็จอยู่หรือเปล่า เรียนรู้สิทธิหน้าที่ระหว่างคู่สมรส ทรัพย์สินสินสมรสสินส่วนตัวแม้ไม่จดทะเบียน ก่อนที่จะคิดหย่าแยกทาง เพื่อท่านไม่ต้องเสี่ยงเจ็บปวดจากการที่ไม่เรียนรู้และไม่เคยวางแผนทรัพย์สินครอบครัว คู่รักไม่จดทะเบียนสมรสมีบุตรร่วมกัน ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหลังจากมีบุตรที่ได้ร่วมกันทำมาหากินเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม ตกลงหย่าแยกทางกันเรียบร้อยด้วยดี ท่านอย่าลืม คู่รักอีกฝ่ายหนึ่งกู้ยืมเงินกรรมการมาหรือเปล่า เป็นกรรมการกู้ยืมเงินบริษัทมาหรือเปล่า บริษัทสามารถใช้สิทธิ์ติดตาม ฟ้องคู่รักท่าน และท่านเองที่ได้รับเงินจากตรงนั้นไป เงินมาจากใครเงินของใครท่านต้องคืน หรือในส่วนของกรรมสิทธิ์ร่วมที่ท่านถือครองไว้ จะต้องถูกเจ้าหนี้ยึดทรัพย์ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ท่านต้องศึกษา ถ้ามีความเสี่ยงวางแผนป้องกัน เรียนรู้ทรัพย์สินคู่รัก สินสมรส สินส่วนตัว เจ้าหนี้ ลูกหนี้ กับธุรกิจของคู่รักทั้งสองฝ่าย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และส่วนใหญ่ไม่ได้เรียนรู้กัน แนะนำสิทธิหน้าที่ของคู่รักทรัพย์สิน และหุ้นส่วนในกิจการ จำเป็นที่ท่านต้องเรียนรู้